สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูมะม่วง โอ้ ไม่ได้นอนมาหนึ่งคืน ดูฉิว นี่พี่น้อง โอ้ย อันนี้มะม่วงเด้อ มะม่วง อันนี้มะม่วงพ่อปลูกไว้ นี่ อันนี้จะมี อันนี้สิมาถ่ายบรรยากาศรอบๆ บ้านให้ดูนะคะทุกคน นี่เลย นี่เลย โอ้ย นี่ เห็นบ่ อันนี้บรรยากาศบ้านน้องเงินเด้อทุกคนเด้อ อันนี้มาเห็นแล้วก็น่าอยู่ แล้วก็ไม่อยากจะไปแล้ว นี่เห็นไหม อันนี้น่ะ มีอยู่สองต้นเด้อ อันนี้จะหนึ่งต้น ส่วนอันนี้ก็จะอีกหนึ่งต้น ดูไหมทุกคน เม้นมาบอกหน่อย อันนี้มันเป็นต้นมะม่วงอะไร น้องเงินว่ามันเป็นเขียวเสวยนะเนาะ อันนี้มันยังไม่แก่นะ แต่ถ้ามันแก่จัดเนี่ย มันคงจะอร่อยเนี่ย อันนี้คือที่บ้านนะทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนา อันนี้น่ะ อาจจะมี นี่ นี่ นี่ทุกคน เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย อันนี้ก็หลานน้อย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ เร็ว โอ้ย โหก็ยุ่งยุ่งฟูฟูพี่น้องเอ๋ย <laughs> ไปเบิ่งเฮือนใหม่เฮานะ อันนี้จะมาถ่ายให้ดูเด้อทุกคนเด้อ อันนี้จะเป็น น้องเงินจะมีบ้านอยู่สองหลังเด้อทุกคน อันนี้น่าจะเป็นหลังที่สอง โอ้ย ทำมาก็หลายปีแล้วนะ ก็ประมาณ น่าจะ 4 ปีนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลยทุกคน อันนี้ก็คือที่ดินของพ่อน้องเงินซื้อนะทุกคนเนี่ย อันนี้จะทำเรือนครัว เนี่ย อันนี้จะทำเรือนครัว ตากล้องมือกล้องก็ไม่มี อันนี้จะทำเรือนครัวก็เลย เนี่ย อันนี้ก็เลยแบบว่าถมดิน อันนี้ฝังท่อน้ำบาดาล เพราะว่าที่บ้านน้องเงินน่ะ มันยังไม่มีน้ำประปาด้วยทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือน้ำบาดาล เราก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าไม่ได้เสียค่าน้ำนะทุกคน เสียแค่ค่าไฟก็ไม่แพง ก็อยู่ได้นะ บ้านนอก บ้านนอกเนี่ย อันนี้ก็จะดูรอบๆ เด้อทุกคน นี่หลายๆ คนก็สิให้น้องเงินรีวิวเนาะ แต่ว่าน้องเงินน่ะทำ น้องเงินก็ไม่ได้มานอนหรอกทุกคน น้องเงินก็จะนอนที่บ้านเรือนเหล็กเนาะ เขาเรียกว่าเรือนเหล็ก เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ อู้ย ขี้งัวขี้ควาย เชื่อแล้วอีนางน่ะ นี่จะประมาณนี้ นาง นาง เอา อันนี้มันเปิดแนวเลย
นี่ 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 มีย่าเพิ่นกำลังเว้านี่
เปิดจังใดเนี่ย โอ้ เออ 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 มา
นี่ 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 ย่าเพิ่นน่ะ มานี่ มานี่
มา สิมารีวิว ดูเด้อทุกคน ประตู ทำเฉยๆ ก็ไม่ได้มาอยู่นะทุกคนเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อ ก็เสียงจะดังนิดๆ ก็ไม่มีใครมาถูหรอกทุกคนเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ อันนี้น่าจะแม่ซื้อไว้ ซื้อไว้หรือว่าตู้ใส่เสื่อใส่หมอนเขานั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นรูปน้องเงินตั้งแต่ไปไหว้พระธาตุโพนเด้อทุกคน เนี่ย ซอกมุมก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ซอกมุมก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้มาอยู่เนี่ย ก็มีแต่เยื่อใยแมงมุม เสียงจากกล้องนิดนึง นี่น้องเงินก็จะโล่งแบบนี้นะทุกคนเนี่ย จริงๆ คั่นห้องนะมันจะได้ตั้งสี่ห้องเด้อ ได้ตั้งสี่ห้อง แต่อันนี้นะไม่ได้คั่น ก็ซื้อผ้าม่านมาคั่นเอา นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย มาถึงนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเงิน Channel ด้วยนะคะทุกคน คนไหนสนใจขนมจีน เห็นบ่ทุกคน คือ เนี่ย ลงหมดเลย บัวเบียร์เนี่ย พังแล้ว อันนี้ก็เยื่อแมงมุม เจ้าของไม่ได้อยู่ แมงมุมมันมาอยู่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมันต้องมาอยู่แล้ว ไม่ให้แมงมุมมาอยู่ อ่ะ นี่ให้ดูรอบๆ โอ้ย เย็นนะทุกคนที่บ้านนะ บอกเลย เนี่ย บ๊ายบายด้วยทุกคน อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป